อืม มันอร่อยกว่าตอนไม่แช่เย็นอีกนะครับ ดูสิครับ น่ากินมาก เปรี้ยวหวาน อร่อยเข้ากันมากเลย ทุกคนลองกินตามดูนะ อร่อยมาก
นี่นะครับทุกคนของมาใหม่ๆเลยครับ เดี๋ยววันนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวพี่เนี่ยจะเอาคินโจนะครับเจลลี่ปอกเปลือกกินได้นะครับผมเขาว่ากันว่าถ้าแช่กับเจ้านี่ตู้เย็นนะแล้วจะอร่อยนะครับ นี่เลยเดี๋ยวเรามาแช่กัน เออปกติเนี่ยคือกินธรรมดาก็อร่อยแล้วนะแต่เขาว่ากันว่าต้องแช่เย็นนะครับ และนี่คือ ที่แช่ของเรานะครับผม อ่าตัวนี้ก็เทลงไปเลยอย่างนี้เลย นี่ เอาน้องลงไปก่อนนะครับเดี๋ยว รอประมาณสักไม่กี่ชั่วโมงนะให้มันเย็นขึ้นเนี่ย เดี๋ยวเราลองมากินดูนะครับว่าจะอร่อยหรือเปล่า นี่เลยนะครับผมมีหลายรสเลยเนาะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูตอนที่ลองชิมกันนะครับเดี๋ยวเจอกันจ้า
โอ้และนี่นะครับทุกคนคินโจนะครับ เย็นๆเลยนี่คือแบบว่า แช่ได้ประมาณ ประมาณแบบหลายชั่วโมงเลยนะอ่ะเอาสีแดงดีกว่านะครับทุกคนนี่ เป็นสตรอเบอรี่แบบนี้เลย นี่นะ มันจะอร่อยขึ้นจริงหรือเปล่าน้อ นี่นะครับทุกคน นี่ครับกินทั้งเปลือกได้เลยนะอันนี้กินไม่ได้นะเปลือกที่ห่อเนี่ยกินไม่ได้นะครับแต่ว่า เปลือกอันนี้กินได้นะครับโอ้โหทุกคนมัน มันปุกปิ๊กมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกินนะ อืม อืม คือแบบ มันหวานขึ้นนะครับเนี่ยแล้วมันแบบว่าหนึบๆเลยอ่ะอร่อยกว่าไม่ มันอร่อยกว่าตอนไม่แช่เย็นอีกนะครับ ผมอร่อยอ่ะทุกคน เย็นเจี๊ยบเลย พอกินเย็นๆแล้วสดชื่นนะครับ อืมทุกคนผมมีเนิร์ดพอดีเลยนี่ เนิร์ดพอดีเลยเดี๋ยวผมลองจิ้มกินดู จะเข้ากันไหมเนี่ย นี่เลยทุกคนดูสิ โห เฮ้ยดูสิทุกคนขนมเนิร์ด เกาะกับคินโจเข้ากันมาก <laughs> ดูดิ เกาะกับคินโจเข้ากันแบบมากเลยอ่ะทุกคนดูดิไม่ออกเลยอ่ะ เหมือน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 กับไอ้นี่เลยอ่ะที่ร้านพี่อ่ะไอ้ขนมเนิร์ดที่มันแบบ เป็น gummy ที่เกาะใช่ไหมดูสิครับ ทุกคนเดี๋ยวเราขออนุญาตนะ ดูสิครับน่ากินมาก อืม เปรี้ยวหวาน อร่อยเข้ากันมากเลย หูดีจริงทุกคน ก็ ทุกคน แป๊บนึงนะ คือจะบอกว่ามันเข้ากันมากๆเลยอันนี้ไม่เชื่อลองไปกินตามดู ลองไปกินตามดูอันนี้คือแบบว่า อร่อยจริงอร่อยจริง นี่คือขนมเนิร์ดนะครับแล้วก็อันเนี้ย คือเยลลี่กินเปลือกได้ทุกคนลองกินตามดูนะอร่อยมากใครกินแล้วเป็นยังไงบอกด้วยอันนี้ก็แนะนำให้แช่เย็นกินนะแล้วคุณเนี่ย จะรู้เลยว่ามันอร่อยอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะครับ ก็วันนี้ลองกินให้ดูสักหนึ่งชิ้นนะเป็นไงบ้างครับทุกคนก็ถ้าใครอยากจะสั่งซื้อนะครับผมนะในร้านของเราก็เข้ามากดสั่งได้เลยนะครับกินโจเจลลี่แคนดี้แนะนำเลยว่ากินกับเนิร์ดนี่คือแบบ the best เลย ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะ ไปแล้วบ๊ายบาย เปรี้ยวมาก